สวัสดีครับวันนี้มาดูน้องปั้นจั่นกินข้าวนะครับเนี่ยฮะ วังเงว วันนี้กินข้าวสวยนะครับ นะ ไอ้ดูกล้องนี้นี่แหละ เพิ่งตื่นนะครับ วันนี้นอนนานหน่อย3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง ตื่นเกือบเย็นเลยนะครับ นี่มา <laughs> กินข้าวนี่ฮะข้าวก็มีปลาทูนะครับไข่ทอด กินข้าวสวยนะครับ ง่าย อ่ะนะ กินแล้วนะครับนี่ ไหน
ไหนเขาเข้าปากอีก
ยังเลยนะฮะ <laughs> กำลังอมๆเคี้ยวๆอยู่ข้าวสวยนะครับเป็นข้าว กล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่นะฮะ นี่ครับปั๊บนี่ฮะ ตามด้วยแตงโมนะครับแตงโมเหลืองนะครับวันนี้กับข้าวน้องนะครับ เป็นข้าวนะครับข้าวปลาทอดนะครับแล้วก็เป็นแตงโมเหลืองนะครับ <laughs> วางไม่ได้ไม่นิ่งนะครับคนนะไม่นิ่งนะครับ น้องชอบเล่นชอบจับนะฮะ แน่นอน
กินโพดเนี่ย
อ่ะถือช้อนละอ่ะ ตักข้าวกินเองนะฮะ ชอบเล่นช้อนนะฮะ ชอบอมชอบอมนะฮะ ไหนแตงโม เดี๋ยวกินแตงโมหน่อย
นั่น
อ้าปากหล่นฮะ <laughs> อ้าปากรอเลยนะครับ กินง่ายนะครับกินง่ายกินเยอะนะฮะ <laughs> อ้าปากรอนะไอ้ข้าวติดปากไปฝากคนเนี้ย ฮะ
นะ
งับ ดูนี่ฮะดูกินข้าวคำใหญ่ๆเลยนะฮะ <laughs> ตามด้วยแตงโมนะครับยัง เตรียมคำอยู่นะครับ งับแตงโมนะฮะ ป้อนมือนะครับ เพราะว่าป้อนช้อนแล้ว มันกินได้ไม่เต็มที่นะครับป้อนมือจะ กินได้เยอะนะครับกินได้เยอะ กินด้วยเล่นด้วยนะวัยกำลังเล่นเลยนะฮะเนี่ยเพิ่งตื่นนะฮะดูหัวนะครับยังยุ่งเหยิงอยู่เลยนะครับ ตรงนี้กินทุกอย่างนะครับทั้งข้าว ทั้งนม ผลไม้ขนมนะครับ <laughs> มีกี่อย่างกินหมดนะครับ น้องๆก็กินได้นะ ก็ดีอ่ะ ต่อไปจะไม่ต้องได้ต้มข้าวละก็กิน ข้าวกับ คนใหญ่ในบ้านไปเลยนะครับ ไม่ต้องต้มข้าวละ นี่นะฮะ ก็ อ่ะมัมมัมมัม มาเล่นกล้องด้วย มัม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  นี่ ไง เล่น เป็นข้าวเย็นนะครับ <coughs> กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน ปาก ข้าวก็กินนะครับ กล้องก็ต้องมองนะครับ <laughs> เขารู้นะครับว่าเขาถ่าย คลิปน้องนะฮะ อยู่จนชินแล้วนะฮะกับกล้องเนี่ยงำ วันนี้เป็นข้าวโพด อ๋อตัวที่เป็นแตงโมสีเหลืองนะครับแตงโมน้ำผึ้งนะครับน้องชอบกินแตงโมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแตงโมสีแดงหรือสีเหลืองสี เนี่ยเพราะว่ามันมีความหวานความเย็นนะฮะ นี่นะครับเป็นช้อนพลาสติกนะครับเมื่อกี้เป็นช้อนเหล็ก โอเคนะครับก็ ฝากติดตามน้องปั้นจั่นด้วยนะครับนี่นะแต่ละวันของเขาวันนี้ข้าวเย็นนะครับมาโชว์การกินข้าวเย็นนะครับกินข้าวสวยแล้วนะครับสวัสดีครับ งองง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 ง